สวัสดีค่ะ พี่น้องไปรออีกแล้วมื้อนี้สมาชิกกับทีมงานเดิมค่ะ คุณหมอมอดค่ะ น้องก้อยกุ้งละกะน้องเมย์เราบ่ทันได้เห็นอยู่เราบ่ทันได้ทักทายอยู่บ่หั่น
เฮ้ยสวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ
มื้อนี้วันหยุดค่ะสิพากันไปหมองเสียวๆค่ะ
หมองเสียวเสียวคือเสียวทางไหนนี่
เอากระถาเบิ้งเอาค่ะว่าเสียวหมองใด แต่ว่ารับรองเสียวแน่นอนพี่น้องผู้ใดไปก็ต้องเสียว
ต้องรอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อว่าเขาสิพากันไปใส่นะคะ
เมียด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 
พี่น้อง โอ๊ยมันมาเป็นตาดา พี่น้อง โอ๊ยหากว่ามึงไอ้
โหดแมวเอ้ย
ว่ามัน
ตำรวจตำรวจ
ว่ามันด้านตำรวจนี่แต่พ่อเมียนพี่น้อง
เอามึงเปิดคลิปอยู่ติว่าโอ๊ยปวดเสียมึงกูละตกมกตกใจ
ใต้ตุ๊ดเนาะ
เฮ้ยมึงมาลาดโคตรแม่มึงก็มาเขียนไปบอกคน
บอคันเกิดเขาจะบอกว่าหาเกิดแบบว่าขับรถขับลาบ่ใส่เมียนนี่คือก็สิจับเนาะ
หลายคนเขาให้ใส่เกินสองไป
คุณหมอ
ปรากฏว่าหินไฟแหม่มๆมันเขาตั้งด่าน
เฮ้ยเนี่ยเขาสอมทาง
วันนี้เราจะมา ไม่ยังค่ะ
มาซื้อผ้าค่ะที่บันเสียวค่ะ
อันนี้คือร้านใหญ่สุดเนาะแต่ว่าปกติเขาจะไปตลาดพุ่น
บอค่ะบ่เคยเข้าไปในแค่ค่ะ
บอ หนูไปซื้อแต่บ้านนั่นบ้านหมองซี่แยกกันไหม
มันย้ายทาง ที่อยากไปซื้อแต่น่ากินค่ะ
นี่พี่น้องค่ะ
อุ้ยตุ่มมาหลายธรรมดาบุญทเวศในบ้านนี้
สิพาลงไปชมพี่น้อง
สี่คนก็ได้
วันนี้พี่เมลิสาจะพามาดูโอ้ยหมูหมูหมู หมูหมูหมู
เก่าเถอะตัวละ20 บาทมาจ้านี่ เอาเก่า เนี่ยพี่น้อง หมอนลูกมันจะ
พาทัวร์พาชม หมอนผ้าห่มไงป้า เป็นโซนผ้าถุงเป็นต่างๆ ผ้าถุง หลังจากออกจากร้านวังหันค่ะพี่น้องกสิมาเลาะเบิงร้านต่างๆนะคะอยากจะบอกว่าบ้านเสียวกาฬสินธุ์นี่ สิเป็นแบบว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยที่
วัดบึง
มีแต่หม่องขาย ผ้าห่มขายที่นอนนี่เป็นจังซี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ ก็สิบ่ต่างกันค่ะฮามอดอันนั้นผ้าแบบนี้เฮาซื้อใส่ได้อีกเฮ้
เลิกแล้ว
ไป
ปอกเสียตัวนี้
ซื้อไปตัดสูท
ผ่าเสียแหม
เออกับพาเสื้อนั่นล่ะ
มันจะไปตัดสุดอย่าง
ตัดชุดแสกชุดอย่างนี้ล่ะ นี่ค่ะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในก็สิเป็นโซนผ้าม่านโซนอย่างสิล่ะพี่น้อง แมนหมดเลย นะคะ เห็นบ่พี่น้องคะเรียบร้อยแล้วได้ของแล้วมื้อนี้หลายเนี่ย
ดีแม่ไปขี่กัง
<laughs> สุดข้างหลังของเรานี่มองอยู่
ปัจจัยพระอินทร์ทอง
<laughs> ป้าเมย์อยู่ไหน
ทางคุณ
ป้าเมย์อยู่ไหน
เอออยู่พี่ค่ะ
เออ <laughs>
เหมือนเขาค้างไว้ในซุ้ม
เออที่แรกมาสิมาซื้อเสื้อสองหัว เอาไปเอามาได้หลายก็สองค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พาพี่น้องมาทั่วเบิงหม่องซื้อสิ่งซื้อของซื้อที่นอนซื้อผ้าห่มซื้อต่างๆนานาเตรียมที่จะเปิดร้านแล้วนะคะจะในกับฝากร้านไซหมอนน้ำแน่กันแล้วกันนะคะส้มตำเว้าพื้นสาขา2สาขาแรกนี่คือเป็นร้านเจซีด้วยพี่น้อง
จริงเลย
เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนกันแล้วกันค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะจะในกับฝากสมาชิกน้ำเนกันแล้วกัน คุณหมอมอดค่ะน้องก้อยกุ้ง แล้วก็พี่น้องเมย์นะคะ
จ้า มาเห็นดอกจ้าเห็นมาห่มเบาได้
ขอบคุณพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย